สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่น นำเครือข่ายสื่อมวลชนสัญจร ดูงานที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น นายชยุทธอนุสุริยาผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่น ได้นำเครือข่ายสื่อมวลชนดูงาน ชมฝายแกนดินซีเมนต์บ้านคำแก่นคูนน้อยตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัท SCGP และงบประมาณจังหวัด ขับเคลื่อนวาระจังหวัดการบริหารจัดการน้ำอย่าง
ของบ้านคำยันคุณน้อย ตำบลม่วงหวานนะครับ ที่ได้งบประมาณมา ก็ได้มาจากทางอำเภอนะครับ เป็นหลักที่เพิ่นได้มีงบประมาณลงมาให้นะครับ แล้วก็มีทางบริษัทฟินิก ได้มารวมเป็นเครื่องจักรแล้วก็น้ำมันนะครับ ที่มาซอยเหลือในทางนี้ ก็ใส่ปูนอยู่ประมาณ250กระสอบนะครับสำหรับฝายหน่วยนี้ แล้วก็งบประมาณรวมนะครับ เป็นเรียบร้อยนะครับอยู่ประมาณ 80,000 บาท
80,000 บาท
ครับผม ที่ได้สำเร็จมัน
แรงงานจากไหนครับ
แรงงานใส่เป็นจิตอาสา ของในตำบลม่วงหวานและก็หลักก็คือชาวบ้านครับที่มาช่วยกันในงานนี้ครับ ทั้งเทศบาลทั้งชาวบ้านแล้วก็จิตอาสาในตำบลนี้ครับที่มาช่วยกัน
ที่กั้นไว้แล้วนี่ชาวบ้านเขาได้รับประโยชน์หลายปานใดครับ
ประมาณพื้นที่ที่ได้ประโยชน์ประมาณ500ไร่ครับคนที่เขากันไว้